นี่เปิดคลิปในครัว สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kukmy Family ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เข้าครัวทำกับข้าว ซึ่งเมนูวันนี้ที่เราจะทำก็คือแกงฟักทองใส่หมู ซึ่งฟักทองเป็นผลผลิตของเราปลูกเองลูกเท่านี้ที่เด็ดมากับลูกเท่านี้ที่มันแก่แล้ว แต่เราจะแกงลูกเท่านี้พอ แกงฟักทองก็สูตรแม่ชลอเหมือนเดิม ก็เป็นผู้กำกับเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะกำกับและได้รสชาติ ที่กลมกล่อม และทำตามได้ ถูกใจหรือเปล่า หน้าตาจะเป็นยังไง อร่อยหรือไม่ ไปดูกันค่ะ โอเค ไป นี่ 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 แม่บอกเนื้อดี นี่ปลูกเองอะเนี่ย ของเราเอง เสร็จแล้วเรามาทำในครัวในบ้าน มีฟักทอง มีกะทิ เห็นมาให้แม่ชลอพริกแกง แล้วก็หมู พริกแกงนี่แม่ทำเอง กลุ่มแม่บ้านทำ ขายเขาขายด้วย ไม่แพงไม่แพง เดี๋ยวเรามาดูกัน เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลย หั่นหมู เสร็จแล้ว ต่อไปคั้นกะทิ คั้นกะทิ ใส่หัว นี่หัวกะทิ นี่หัวกะทิ นี่หางกะทิ มะพร้าวน้ำหอมด้วยนะ เคี่ยวกะทิให้เป็นมัน ขึ้นมัน เหมือนเดิมแกงกะทิ แตกแล้วใส่พริกแกง ใส่เท่านี้
อืม
ใส่เท่านี้1ช้อน นี่
กัน
ผัดไปเรื่อยๆให้หอม เห็นไหม ให้หอมไฟอ่อน โอเค
เนี่ยดูให้มันเดือด
น้อยก็ไปตักหัวกะทิมาใส่หน่อยหนึ่ง
ตักไป
พอได้ที่ นี้แล้ว เราก็จะใส่หมู ใส่หมูเลย ผัดหมูให้สุก หมูสุก เทหัวกะทิใส่อีก ใส่หมดเลย ที่ก็แบ่งไว้1ถ้วย แล้วก็ ปล่อยให้มันเดือด เดือดแล้วคนใส่ฟักทองเลย ฟักทองเราล้างเรียบร้อย
ในหม้อมันอย่างนั้นกะทิ
แล้วก็เอาน้ำนี่เท หางกะทิเทใส่เลย
เออใส่ให้หมด
นี่
ก็ควร
แล้วก็ปล่อยให้เดือด
มาเอาน้ำขวดล้าง
นี่ทุกคนรูปร่างหน้าตา
ยังไม่ต้องไปคน ไม่ต้องคน
ใส่พริกนี่ด้วย พริกเม็ดใหญ่เพื่อความสวยงาม ใส่ไปเลยพวกใส่ไปเลย ใส่ แล้วก็
ปิดฝา
ปิดฝา นี่ รูปร่างหน้าตา นี่ ให้ปิดฝาไม่ต้องคนรอเดือด
ไม่ต้อง
ดูการเดือดแล้วทุกคน นี่ ปุดปุดเลย มาปรุงรส ใส่น้ำตาล ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือ ชิม
เผ็ดเหมือนกัน
เผ็ดเหรอ
เผ็ดหน่อยนึง
แล้วรสชาติใส่อะไรอีก
น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
เกลืออีก
เกลืออีก
ยังไม่ออกเค็มเลย
ปรุงรสตามใจชอบ หวานๆเค็มๆ
นั่นแหละ
สุกแล้ว เดี๋ยวเละ นี่มาดูหน้าตา นี่น่ากินไหม เสร็จแล้วเมนูวันนี้ฟักทอง แกง ใส่หมู นี่หน้าตาน่ากิน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟ อย่าคนบ่อย เขาบอกเดี๋ยวมัน ฟักทองมันจะเละ โอเค คลิปหน้าเจอเมนูอะไร ไปดูกัน ในคลิปหน้านะ บาย